หายยังหายยัง
ยิ้มแป้น
อ่ะแล้วพี่เปอร์รู้สึกไง
ตื่นเต้นครับแล้วก็ ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนใช่เพราะว่า เรารู้สึกว่าเรารักพวกคุณทุกคนมากเลยนะผม
ทำไมทำไมเราเรารัก
ผมผมรักพวกคุณทุกคนผมผูกพันไงผมแบบผูกพันอะไรผมยิ้มอะไรยิ้มอะไร
ไม่ผมไม่อะไรเลยผมอยู่ของผมเฉยๆพี่เปอร์
อ่ะ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งป๊าป๊า
โอ้โหเฮ้ยดูเซ็ตข้างหลังดูเซ็ตข้างหลัง
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโครงการค่ายอาสามาแบ่งปัน จังหวัดอะไรนะ
การกาญจนบุรีไง
อ่าไม่เล่นไม่เล่นดี
ดีนะวันนี้ถือว่าดีนะ
ไม่มีหรอกวันนี้ อุ้ยแต่ว่าเสื้อนี่สุดยอดเลยอ่ะ
เสื้อนี่ทำไม
เออยืมเล่นหมากรุกหน่อยดิ
ก่อนก่อนจะคุยกัน
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
นั่งดีกว่า
อยู่แล้ว พี่ปอนพี่ปอนยืน
เรื่องเรื่องสงสัยว่ามันจะให้ออกมาทำอะไรเรื่อง
พี่ปอนพี่ปอนยืนข้างบูมนะแล้วพี่พี่อู๋แหวกตรงกลางนิดนึง
แหวกตรงกลาง
ตรงกลางแหวกตรงกลางนิดนึง แล้วทุกคนนึกออกไหมคือเวลาผมเป็นน้องเต้ยเนี่ย เอาจริงๆนะไม่เหมือนถ่ายเบียร์นะเหมือนถ่ายแบบ Attack on Titan อย่างเงี้ย แบบส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ที่แม่ผมให้มาผมว่ามันก็มีค่ามากพอ
ด้วยเหรอ
ที่จุดเจ็ดเพิ่งไปนับมา ศูนย์จุดสาม ไม่ไม่มาว่ะ
ให้เขาจุดเจ็ดเถอะให้เขาจุดเจ็ดเถอะเพราะมันไม่ใช่แค่นี้อ่ะคุณออกมาสิ
อ่ะ
อันเนี้ย แก๊งวินวะถูกไหม
อ่ะ
อันเนี้ยแก๊งวินวะถูกไหมอ่ะสี่คน
อันนี้อันนี้
แก๊งวินวะพี่
ไม่ใช่ผมไม่เกี่ยว
คุณอยู่กับคุณอยู่กับพี่โอ๋คุณอยู่กับ
เฮ้ยมึงนึกพี่
คู่กันคู่กัน
อยู่กับน้องผมอยู่กับน้องผมพี่ผมอยู่กับน้องผมผมอยู่กับมันทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นแก๊งวินวะนี่
กุมารมาดิ
แก๊งสีกรรมอ่ะไปนู่น
แก๊งสีกรรม
ไม่ว่าจะแก๊งวินวะแก๊งสีกรรมมึงอยู่ใคร
ผมอยู่คนเดียว
ขอบคุณเลยขอบคุณครับ
โอเค
นี่ผมอยู่ตรงกลาง
ยืนรอเลยยืนรอนั่นเลย
เท่เลย
ไม่เราก็เป็นเพื่อนฝั่งนั้นไง
จริง
อยู่กันนานอยู่กันนาน
ไอ้แม็ก
ครับพี่
กระดาษตรงเนี้ย
ทำไมครับ
กวาดด้วยนะ
เฮ้ยแม่บ้านอยู่ไหน
อ่า
ไม่แต่เนี่ยพอเรียงกันแล้วอ่ะคุณดู แก๊งวิทย์วะดูความสูงของแต่ละคน
อันนี้แก๊งวินวะ
เออ
อันนี้แก๊งสเมิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพูดงี้ได้วะเฮ้ยพูดงี้ได้ไง
หลายคนนะตายแล้วคุณบอกจะบอกว่า น่ารัก
อ่า
ขอโทษครับ
ไอ้ตังมึงอ่ะยังจุดเจ็ดกูจุดสามเตี้ยมึง
ยังไม่จุดเจ็ดจุดสามอีก
เออ
คือเอาจริงๆอ่ะผมว่าพวกผมอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนตัวเล็กนะร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบสองเนี่ย แต่เจออะไรพี่บูมสูงเท่าไหร่
พี่บูมสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
โอ้โหแล้วใส่
เจอร้อยแปดสิบเจ็ดเข้าไปเนี่ย
แล้วดูรองเท้าพี่บูมอีกนะ
โอ้เสริมอีกสี่เซน
เพิ่มอีกสามเซน
ตายแล้วแต่เอาจริงๆกว่านั้นนะเมื่อกี้จะกลับไปนั่งทำไมวะถ้าจะมายืนอีกรอบ เออเออเราไปเราไปนั่งดีกว่าเราไปนั่งดีกว่า
โงงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจเจเจ
ไปที่รักตาเราไปนั่ง
ดีกว่าป่ะ
เฮ้ยทำไมเหตุการณ์มันเดจาวูเริ่มใหม่ใช่หรือยัง
เออนี่นึกออกอีกแล้วนึกออกอีกอย่างหนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นึกออกอีกอย่างหนึงแล้วมันจะมีซีนที่เราเนี่ยไปบริจาคของกันใช่ไหม
ครับ
ไอซีนที่มันจะมีซีนที่เป็นต้องเต้นอ่ะไม่รู้ว่ามีใครได้ดูเบื้องหลังไหมที่เต้นอ่ะแล้วผมก็เต้นอยู่คนเดียวเลยเต้นสะบัดเลยแล้วมันจะมีท่านึงที่คนชอบล้อผมที่เหมือนผมต้องเต้นเหมือนไก่อ่ะ ทุกคนนี่ original อยู่ตรงนี้ original อยู่ตรงนี้
ทำไมเป็นกูได้ล่ะ
เจเจ
ไอเจเอาหน่อยเจ
วันนี้นักดนตรีไม่ว่างเดี๋ยวผมเป็นจังหวะให้เองโอเคป่ะ
คุณส่งจังหวะมา
อ่ะตุ้ม อ่ะยังยังยัง
รอรับจังหวะก่อนเจ
เอวไปละ
อ่ะตึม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 เฮ้ยไอ้นั่น
มันมีเก็บปี
อะไรนะ
ถ้าไก่
ไม่มันมันคือเริ่มต้นไง
ไม่อยากดูอยากดูไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเหรอคุณใจร้อนเนี่ย คุณใจร้อนเนี่ย
คุณรีบกลับบ้านเลยเหรอ
ผมวันนี้ไม่รีบวันนี้ไม่รีบ
ไม่รีบ มา
มาคุณส่งมา
เอาเลยนะมาทุกเลยนะสามตึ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 ม
ปมมือปมมือไป
ตึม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 
เอออันนี้คือมาดู วี อาร์ หรือมาดู
ใจเย็นดิไหนบอกไม่รีบ
ฮะ ไหนคุณโชว์ดิ
ตามตามตามไอเจอาจจะจำไม่ได้
โชว์ให้เอกมันดูเป็น
ภาพมันอยู่ในหัวดิเอาดิ
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
ตึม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  เฮ้ยดูคนนี้เขาอยากทำนะ
เฮ้ยโอ้โหทำได้ดิเอาละดูได้ดิ
คนมา
ถูกได้ยังไงโอ้โห
นั่งอยู่เฉยเฉย
ตึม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  อันนี้คือไม่ตั้งใจนะ นี่คือไม่ตั้งใจเหรอ
อะไรนะ
แต่นี่ผมมีคนหนึ่ง
อ่ะจริง
ผมมีคนหนึ่ง
มีมันมี
บอกเลย
มันเคยบอกไว้ว่า ถ้ามันขึ้นแฟนคอน
เออ
มันจะเต้นให้ทุกคนดูจริงไหมครับ
เออ
ทุกคนมาทวงคำพูดของมึงเลยน้อง
มาเอาหน่อยมา
เออ
เร็วๆมาเดี๋ยวเชียร์เร็วมา
เอาขอแบบอย่าเอ้ยไป
แต่ว่าจริงๆผมเต้นผมต้องมีคู่ขาผมนะ
อ่าไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องคุณนั่นแหละ
คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ไม่เมื่อกี้สตาร์เต้นไปแล้ว
เต้นไปแล้วไอ้หนูไอ้เดินหน้าเลยเสร็จ
เร็วๆเร็วๆเร็ว
พื้นที่มัน
เราถอยเราถอยเราเราถอยหลัง
ไอ้มาร์คเต้นไปเสียเวลาเร็ว
เออนี่ตรงหัวกลางเลยตุ้ยตรงนี้ตรงกลาง
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงรอ
นี่อยู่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 นี่นะ
เอากี่ท่าไปถึงนู่นเอากี่ท่า
เอาเอากี่ท่าก็ได้ง่ายๆพี่มาเลย
จนกว่าไม่มึงก็กูหมดแรงอ่ะ
วางไม้ไหม
เออ
มามาเลยทุกคนครับ ตั้งกล้องดีนะฮะ
ตั้งกล้องฮะบอกเลยนะ
โอ้โหมียืด
หน่อยเว้ย
ระวังระวังมันพร้อมบินแล้วนั่นน่ะ
อยากรู้แล้วอยากรู้แล้วมา
สามสามส องหนึ่งไป
ตุ้ม ตุ้ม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  เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน ไอ้หนูเลิกกลับไปก่อน
อุ้ยโอ้โห
พี่บอกก่อนนะนี่แค่เบาๆ พี่จัดเต็มกว่านี้
เฮ้ย
อะไรเมื่อกี้
คุณคุณท้าคุณท้าเหรอ คุณท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด บอกไงกันนะ
เขาเปิดสปอตไลท์มาให้คุณแล้วนะมา
ได้ไหมฮะได้ไหมพอพอพอก่อนที่มันจะออกทะเลไป
มานั่งก่อนมานั่งก่อนมานั่งก่อน
โอ้โหนี่
อะไรวินนี่อยากเต้นเหรอ
ไม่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 
ไอ้หนู
เพื่อน
ไอ้หนู
มึงเห็นเหมือนใช่ไหมว่าแบบสคริปต์อะมันบอกว่าเราต้องวกกลับมาได้แล้ว
ไอ้หนูฟังนี่ก่อนไอ้หนู
เรา นี้ไปดีกว่า ดีกว่าเนาะดีกว่าเนาะ
ไอ้หนูไอ้หนู
ดีกว่านะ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 
เออที่คนเขาเรียกร้องอยู่แล้ว
เราข้ามเรื่องนี้ดีกว่า
ไอ้หนูไอ้หนูฟังฟังนี่ก่อนนะ โอ้
อ่ะให้ทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไร
คืออาจจะพูดก่อนเลย ที่เราได้ยินเสียงยินเมื่อกี้ที่ดังขนาดเนี้ยล่าสุดก็คือพี่ถานะ
จริง
นี่คุณนี่โอ้โห
โอ้โหนำพี่ถา
อะไรนะขนาดนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวร้องให้เลย
ยืนขึ้นมาไม่เราไม่คิดบอกก่อนหรืออะไรก่อน
ยืนขึ้นมาไอ้หนู
ไม่
กูก็ไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกัน เอานะ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
ถ้าไม่ถ้าไม่หาถ้าไม่หาถ้าโกรธ
เออเต้นไปก่อน เอาเอาที่จังหวะมึงเรียกร้องอ่ะ
แค่มือขยับตัว
ไอ้มามาช่วยร้อง อ่ะเฮ้ยนั่งนั่งให้เขายืนคนเดียวเลยนั่ง
มา
สามสี่ตึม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 
ทำอะไรกันอยู่
ป้ายค่ายอาสาเขาเขียนจังหวัดกาญจนบุรี อันเนี้ยออกไปกลางทะเลแปซิฟิกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงไหมเฮ้ย ได้ยินเสียงไหม
ไอ้หนูไอ้หนูพี่พูดแค่นี้ ไปอยู่กับพี่ถากับวินนี่เลย เอาสักหน่อย เต้นเหมือนตอนที่มึงไม่ค่อยมีสติตอนอยู่กับกูอะ กูบอกเลยถึงอันนั้นละ
ไป
สามสี่ตึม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 
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไปฉี่เขาเล่นไม่มีสติไง
ไม่มีสติจริงๆด้วย
ตายดีกว่า
อะไรให้ไหมทุกคนให้ไหม
ไม่ให้
ไม่ให้หรอภูวิน
ทุกคนเขาไม่ให้หรอก
กูพยายามช่วยมึงแล้วนะเนี่ย แต่เขาไม่ให้จะต้องทำยังไงดีล่ะ
อันนี้รีบช่วยเหรอ
เวลาสอบเดี๋ยวเวลาเราสอบตกเนี่ยเราต้องสอบแก้เข้าใจไหม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ยไอ้จริงอยากให้สูงไม่แก้ไอ้นี่เหงื่อออกแตกเลย
ลุกขึ้นมาได้แล้วไอ้ไก่สอบตกมั้ง
เอาเร็วเร็วเอาคุณอยากให้สคริปต์มารันต่อคุณต้องทำ
เรือนี้จะล่มคนเดียวไม่ได้
ฮะเอาแล้ว
ไหนๆกูจะจมน้ำแล้วกูต้องลากคนไปด้วยคนหนึ่ง
อ่ะ พร้อมพร้อมอ่ะให้จังหวะมา ร้องด้วยกันร้องด้วยกันมา
พร้อมนะพร้อมนะปอนพร้อมนะ
อ่ะสามสามสี่
ไป
ตึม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  ตึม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  ตึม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 
ผ่านผ่านผ่าน
บอกบอกได้คำเดียว มัมหมีขิดละ
ตาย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 
อ่า
พอยัง
ทุกคนเชื่อไหม
เห็นนั่งเงียบนานๆก็เดี๋ยวจะเอาให้พูดบ้างอะมีไหมมีอ่ะอ่ะไหนๆก็เอ่อปูนพึ่งเข้ามา วี อาร์ เป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่ในประทับคนนี้เลย
ใช่ไหมเออประทับใจอะไรพวกเราบ้างไหม
ขนาดนี้ เรียกว่า
สตางค์แล้วจะเอาเข้าตัวแล้วแต่ว่าข้อนี้แนะนำอย่าตอบสั้นตอบยาวๆเลย
เรียกว่าเป็นบทเรียนละกัน
บทเรียนที่ดี
ได้ ที่ดีสิเพราะว่าแบบว่าเราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากกองนี้ด้วยครับรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาแบบเออเจอเพื่อนมัธยมได้เจอคนหลายๆแบบได้เจอกลิ่นหลายๆกลิ่นได้เจอหมายถึงกลิ่นแบบเฉดสีครับแบบว่า
อ๋อ แน่คุณน้าเขาอุปมาอุปไมย
เฉดทรงเฉดสี
เขามีวาทศิลป์ในการพูด
ใช่ครับผมเราสาโทโกหะอ่าไม่รู้จัก
อะไรนะอะไรนะ
เราข้ามไปครับก็คือผมรู้สึกว่า
ผมมาฉิงผมภาษาไทยนี่ผมไม่ยอมนะ
ไม่เราเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็สนุกแล้วเราเรามาทีหลังก็จริงแต่ว่ามันปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้ง่ายมากตอนแรกเรากังวลแต่ทุกคนก็แบบว่า open กับเรามากๆครับผม happy
นี่ได้ข่าวนี่ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าสตางค์เขาคุยกับคุณแค่ไม่ถึงสิบนาทีนี่เขารู้ชีวประวัติคุณหมดเลยเหรอ
เฮ้ย เราก็ไม่ได้
เขาว่า
เก่งขนาดนั้นนะ
อ่าแต่ว่ามันมันก็ joy แหละถูกไหม
มันก็แค่รู้ชื่อบิดามารดาครูบาอาจารย์กูหมดแล้วอะไรนะ
อ่า
เรามาพูดถึงซีนที่ชอบกันดีกว่า
อ่าเรื่องนอกจากพอแค่นี้ดีกว่าเอาซีนที่ชอบ
เฮ้ยนี่เป็นคนดึงเข้าประเด็นได้ด้วยเหรอเนี่ย
เข้าสคริปต์เลยเหรอก็คือดึงชมตัวเองด้วยเหรอ
จริงเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
ขอบคุณมากกูพยายามมาสิบห้านาทีแล้ว ขอบคุณสำหรับเสียงดีครับ
อ่านี่อยากรู้มากๆอยากรู้มากๆว่าซีนที่ชอบของแต่ละคนเนี่ยคือมีซีนอะไรกันบ้างอ่าเริ่มที่ผมก่อนเลยอ่า
อ่า แล้วเฮ้ยเหมือนถามตัวเองก็ได้นะ
ดำเนินรายการเองตอบเอง
ใช่ผมผมไปเองหมดเลย
เอาสุด
ชอบซีนอะไรชอบซีนอะไร
ยังไง
ซีนที่ผมชอบเนี่ยคือซีนที่สวนสนุกอ่าเล่นรถไฟเหาะ
อืม
คือต้องบอกเลยเนี่ยดูดูโอ้โหคือรถไฟเหาะเนี่ยคือน่ากลัวมากนะคือผมไม่กล้าเล่นเลยแต่คือไปถ่ายเรื่องเนี้ยผมเลยอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆไงเลยลองเล่นดูแล้วทีแรกเนี่ยนึกว่านั่งครั้งเดียวไงนั่งสองรอบโอ้โหลงมาอ้วกแทบพุ่ง
แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นประสบการณ์ที่สนุก
ไม่น่าดีเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยพูดเลยประทับใจเลย
ไม่แต่สิ่งที่ได้ออกมาจากนั้นคือภาพที่ดี
ภาพที่ดีเห็นเห็นหน้ากูแบบ
หน้ายังไงหน้าหน้ายังไงนะ
อะไรนะ
หน้ายังไงนะเออ
อ่าแล้วนอกจากพี่เอเจล่ะพี่เปอร์ล่ะมีซีนไหนที่ชอบ
ผมผมชอบซีนที่ผมไปค่ายอาสาแล้วก็นั่งคุยกับปอนที่ตรงบันไดครับเพราะว่าเออเพราะว่าเราอ่ะเห็นเขาเศร้าไงเขาแบบเขาปากแข็งไงเขาไม่ยอมพูดอะไรออกไปทันทีปุ๊บผมก็เลยต้องเข้าไปปลอบเขาไป support เขาให้เขาได้ fight กับความรักครั้งนี้สักหน่อยนะถ้าไม่มีผมเนี่ยคุณจะได้รักกันกี่โมงครับ
อันนี้ก็อันนี้เอาดีเข้าตัวอีกแล้ว
ทำไมแก๊งนี้มันเอาดีเข้าตัวกันบ่อยจังเลย
นี่คุณเป็นคนดีทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในซีรีส์เลยนะ
ใช่ครับ
คู่นี้ไม่ยุ่ง
ครับผม
สูง
ดีแล้วครับดีแล้ว
ก็ดี
อะไรนะครับ
ผมเป็นคนดีครับ
อ๋อขอบคุณครับเอากลับมาที่ดีเลยดีกว่า
ซีนที่ชอบของผม
ใช่ครับผม
ซีนที่ไปค่ายอาสาเหมือนกันเป็นซีนที่มิกกับปันช่วยกันทำอาหาร
ว่ามิกกับปันช่วยทำอาหารอืมโอ้โห
ช่วยทำอาหารเนาะ
ชอบเลย
ใช่ใช่
ช่วยเยอะเลย
ช่วยเยอะช่วยเยอะก็ขอมะเขือเป็นแว่นไง
โอ้โหมีประโยชน์มากเลย
มันก็ได้เป็นแว่นจริงๆนะ
เป็นแว่นจริง
เนี่ยดู
ก็คือซีนเนี้ยที่ชอบอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเองแล้วแบบสนิทกับไอ้ปูนด้วยไงก็เลยเข้าขากันนะ
ใช่ในซีนก็เขาให้ขอเป็นแว่นก็หันเป็นแว่น
ปะโถ
ใช่ไหมเออ
จริงเป็นซีนที่จริงๆแล้วมีบทนิดเดียวเองนะแต่ improvise ฉ่ำเลย
ใช่ใช่ถ่ายนาน
ทำแบบไหนปอน
อะไรเนี่ยมา
ไม่รู้คำนี้มันขึ้นมาแล้วต้องโยนให้ปอนตลอดเลยชอบชอบชอบเห็นปอนเต้นฉ่ำ
เหนื่อยพวกมึงว่ะ
อ่ะต่อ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 
อ่ามาที่ผมบ้างมาที่ผมบ้าง
เฮ้ย
ดีไหม
เลยพอดีผมได้ยินมา
ได้เลยส่งเลยเยี่ยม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 
ไม่คือผมรู้สึกว่าซีนที่ชอบจริงๆของปูนเหมามากไปด้วยเลยแล้วกันรู้สึกว่า มันมันจะเป็นซีนของแน่นอนต้องเป็นเชนปันอยู่นะครับผมเพราะว่าแบบว่ามันเป็นคนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนมีความ friend zone และมีความแคร์กันตลอดเวลาใช่ไหมล่ะมันก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรในทุกซีนมันจะเหมือนมีคำว่ารักอยู่ในนั้นแต่ว่าบางทีเราไม่ได้พูดแล้วมันจะมีอยู่ซีนหนึ่ง นั่นคือซีนปล่อยนกนั่นเองครับผมเป็นซีนแรกที่แบบว่าเหมือนเราได้บอกรักกันอ้อมๆผ่านการปล่อยน้องกวินไปนะครับผมมันมัน emotional ครับผมซีนนี้แล้วก็น่ารักด้วย
มาร์กอย่าเขินมาร์กไม่เอาไม่เอาอย่าเขิน
เขินผมไม่เขินอยู่แล้วคืออันนี้เขาบอกว่ามันเป็นการแบบบอกรักอ้อมๆแต่ผมบอกรักตรงๆครับไม่เคยอ้อม
อ่ะ แล้วนอกจากมาร์คปูนล่ะวินนี่สตางค์ ไหนคุณชอบซีนไหนกัน
ครับผม
ไม่มีครับ
เฮ้ยอย่าช็อตอย่าช็อตอย่าช็อตเป็นไง ชอบหน่อย อ่ะ มีหน่อยมีหน่อยเออเป็นซีน อะไรนะ เชียงใหม่โอ้โห ตายละตายละ คือซีนนั้นอะ ซีน วันที่ on อี พี นั้นไม่แน่ใจ อี พี ไหนสิบ สิบห้าวะ สิบห้าวันนั้นอะคนแท็กผมเยอะที่สุดอะ
ในชีวิตเลย
ในเออในอาจจะ ในในเรื่อง วี อาร์ นะแท็กมาแล้วแท็กแท็กแค่ซีนนี้มุมนี้ภาพนี้เท่านั้นด้วย
เยอะมากนะ
เออบอกว่าอะไรนะน้องเต้ยของหมาม้าโตแล้ว
มัมหมีฟังไว้นะครับมัมหมีน้องเต้ยโตแล้ว
อ่า ครับเอ้ยไม่พูดดีกว่าเขินช่างมันเถอะ ครับเอาเอาเป็นซีนไหนดีอยู่นี่
อ่ะซีนทาสีเลยแต่ มึงเล่าแล้วกันกูไม่เล่า
ซีนมึงเล่าดิ
ไม่เอาไม่เอา
ให้ให้เจเจเล่าก็ได้อ่ะซีนทาสียังไง
คนอยู่ในเหตุการณ์
เห็นนั่งนาน
นั่งนาน
อ่ะเดี๋ยวไม่คุ้มพูดหน่อย
ก็คือที่ค่ายอาสาเนี่ยอ่ะอ่ะดูดูกำแพงเนี่ยมันจะมีไอ้ที่มันจะเป็นไอ้รัวๆซี่ๆเนี่ยคือจะเป็นสีเขียวถูกไหมแล้วมันจะมีเสาเนี่ยข้างๆเนี่ยคือเป็นสีม่วงหรือสีชมพูอะไรเนี่ยแหละ
หนูหนูภาพก็มีหนูดูภาพ
ใช่ใช่ใช่ มันก็ต้องทาตามสีถูกป่ะแต่คุณถามคู่คุณเถอะว่าเขาทาอะไรยังไง
ไม่คือทุกคนลองคิดนะถ้าตามปกติเนี่ยเราเห็นกำแพงสีชมพูหรือว่าสีเขียวเราก็จะต้องเอา สีชมพูเนี่ยไปทากำแพงที่เป็นสีชมพูอยู่แล้วแล้วสีเขียวไปทารั้วที่เป็นสีเขียวอยู่แล้วถูกไหม แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือเอาความจริงเลยคือผมมาเห็นว่าทุกคนในกองอ่ะแบบน่าจะเครียดเพราะว่าแบบ ไปเก่งซะแล้ว ทำงานหนักแล้วแบบเออเราก็แบบเราไม่อยากให้บรรยากาศในการทำงานเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ happy ที่จะทำงานแบบเครียดๆเราก็เลยหาอะไรทำหน่อยแบบสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้ม
สร้างรอยยิ้มให้
ดี
เพื่อนให้ผู้กำกับ
พูดดีนะ
ฮะ
พูดดีอ่ะ
พูดดี
แต่ซีนนั้นซีนเดียวพี่นิวเครียดสุดเลยนะวันนั้นคือซีนนี้เลย
เออเออ
อ่ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอรรถรสในกอง
อ่า
ความสนุกในกอง
อ่า
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่า คุณสองคนอ่ะยังไงชอบซีนไหนกัน คุณนะอูบูคุณนะไม่ต้องมองไปทางอื่น
เส้นเป็นเส้นหรือเปล่าอ่ะซีนนี้เป็นเส้นหรือเปล่า
เขาถามฉันค่ะ
จริง
เขาไม่ถามพวกเธอเขาถามฉันสองคนค่ะ
อ่ะแล้วคำตอบคืออะไรฮะสองคนอ่ะ
อ๋อไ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 อซีนผัดไทยกุ้งสด
อร่อยอันนั้นก็เส้นแต่คนละเส้นว่ะซีนอะไรซีนอะไร
ก็ซีนสปาเกตตี้ครับ
อ่ะยังไงซิยังไงซิอธิบาย
เหมือนดีใจนะว่าฉันเดาถูก
ไหนอธิบายหน่อยทำไมชอบซีนนี้
สปาเกตตี้มันอร่อยดีครับ
อุ้ย สปาเกตตี้
อ่า
ไม่ใช่
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
ก็พี่ทำเองกับมือเลยสปาเกตตี้อ่ะ
เออจริงก็แกะกล่องปุ๊บแล้วก็เทเลยกับมือเอง
ไอ้อู
อะไร
คนเขาไม่รู้
ก็รู้แล้วไง
บูมทำเองจบทำเองไหม
ทำเอง ไม่เอาจริงชอบซีนนั้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นซีนที่เราไม่ได้คุยกันเลยก่อนเข้าซีน
จริงคือวันนั้นอ่ะไม่ได้คุยกันมาเป็นอาทิตย์เลยนะก่อนเข้าซีนเนี้ย
ใช่ เออเพราะว่าโกรธอะไรอ่ะ
โอ้ให้มันใหญ่ๆก่อน
อ๋อโอเคไม่ไม่ไม่ปกติซีนอื่นเราจะคุยกันว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวซีนนี้เราจะเล่นไปในแนวทางนี้นะ
ครับผม
แต่ว่าซีนนั้นอ่ะเราแค่อ่านบทแล้วก็เราก็จะทำตามบทอย่างเดียว
อืม
เราไม่ได้มีคุยกันเลยว่าเออเดี๋ยวเราจะเล่นแบบนี้นะ เราจะเล่นแบบนี้นะ
อ่าฮะ
แต่พอ action จริงๆมันมันก็เป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็น เฮ้ยมาเปิดอะไรตรงนี้เด็กอยู่เยอะ
คุณนาก็รู้งานเกิน
จริง อย่าให้รู้นะว่าใครอ่าโอเคของคุณเป็นซีนสปาเกตตี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับผม
อะไร
แล้วคุณนาวิทย์อะชอบซีนอะไร
ถืออะไรขึ้นมา
มาปูนสปาเกตตี้
อยากมีอยากมีซีนสปาเกตตี้
อย่าไปยอม
เราเอาปูนเอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้มึงต้องเอาแล้วปูน
ไอ้ปูน
ฮาเลยนะตั้งแต่กูรู้จักมึงมานะ
อันนี้ฮา
รอบนี้มึงชงได้แย่ที่สุดในชีวิตแล้ว
ไอ้ปูน
กูจงได้หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
ไอ้ปูน ถ้าถ้าเองเล่นอันนี้รับรองฮากว่าไก่เมื่อกี้อีกแล้วเลย
เอาเลยไอ้มาร์คแล้ว
จะบ้าเหรอ
เป็นสปาเกตตี้หน่อยเพื่อน
ใช่กูมาเคี้ยวปากโชว์หมอ
เนี่ย
ก็ว่าอยู่ไม่บอกฟางฟาง
พวกคุณเข้าใจไหมแต่ละมื้อแต่ละวันที่ผมต้องมาเจอในกองถ่ายเนี่ย มันคืออะไร
Welcome to วี อาร์
นี่คือจอมยุทธได้ดิ
ยังจะบอกฟางดูเป็นเส้นสปาเกตตี้
ไปแล้วคุณนะครับชอบซีนอะไรครับ
แล้วสองคนสรุป
อ่า
สองคนสรุปยังไง
ต่อที่สุดหล่อของเราหน่อย
ผมชอบซีนอะไรเหรอครับ อ๋อ
เก่งเกิน
อะไรนะ เชียงใหม่อะไรอ่ะโอ้ยไม่ใช่ อะไรเอ้ย อ๋อ ถ้าเกิดแบบอะไรแบบเชียงใหม่อะไปดูเพื่อนนายก็มีอะไรประมาณ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นใน วี อาร์ ผมชอบซีนสระว่ายน้ำครับผม เมื่อวานเนี้ยตอนที่กลับห้องกลับกลับกลับบ้านไปใช่ไหมผมก็เข้า X ไงแล้วก็ดูแบบมีแฟนคลับแท็กมาซีนเนี้ย ผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันแบบ เออมันมันมันเขินเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ อย่าถามว่าเขินนะครับ
อันนี้ผมเชื่อนะ ผมดูออกเลย ผมรู้จักคุณมานาน
รู้จักมานาน
อันนี้ถูกต้องเลย อันนี้คือเขินเลย
ชอบซีนสระว่ายน้ำ
โหร้อนแล้ว
ปอนหมูแดง ปอนหมูแดง
ก็บอกแล้วอย่าถามเขินจริงเหรอ
แต่ผมชอบบรรยากาศนี้มากเลย มันเป็นบรรยากาศที่ผมอะไม่ได้เจอมานานแล้ว ตั้งแต่เราปิดกล้อง วี อาร์ กันเนาะ ทำให้นึกถึงแบบแต่ละจังหวัดที่ไปมาแต่ละที่ที่ไปมา โดยเฉพาะกาญจนบุรีที่เราได้ถ่ายรอบกองไฟกันด้วย ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเรายังขาดอีกหนึ่งอย่าง เพื่อให้กองไฟนี้ complete ยังขาดพ็อปอีกหนึ่งอย่างขอมาหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ขอเบิกนะครับขอเบิก
แทมทะแทมแทมแทม
สวัสดีครับพี่ ครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
คือพอได้มาเจอทุกคนแบบนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วว่า เราก็เลยคิดว่าเพลงนี้เนี่ยแหละ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วที่จะแทน
เหรอ ฮัลโหลครับ
โลโลโล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แต่เราขอหนึ่งอย่างก่อนได้ไหมครับ
อะไรครับคุณ
ขออะไรฮะ
ให้ภูวินเป็นคนพูดแล้วกันครับ
ให้ปูน
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเพลงกันเนี่ย ผมอยากจะขอหนึ่งอย่างกับทุกคนครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันอยู่ แต่ว่า ผมอยากจะขอหยุดแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เปิดแฟลชให้พวกผมได้ไหมครับ ขอเห็นทะเลดาวได้ไหมครับผม
ขอทะเลดาวหน่อยได้ไหมจ๊ะ
Come on everyone.
อยากให้ทุกคนได้มาเห็นมากเลยครับว่ามันสวยแค่ไหน
สมัครสมัครไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่แกควรไปเล่นตลกนะกลุ่มกลุ่มเนี่ยก้อนเนี้ยก้อนนี้ทั้งก้อนเลยเนี่ยนะ นะตั้งคณะตลกกันนะ เออดูจอยดีอ่ะเออ อยากลงไปนั่งด้วย เอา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 จริงซะด้วย
ใช่เรา ยื้อกันมานานมากแล้วนะครับผมอันนี้ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผม เพลงนี้นะครับผมอุ้ยลืมใส่อินเดีย
เออนั่งอยู่ตั้งนาน
อ่ะสรุปสตางค์ใส่เองอยู่ดีวินนี่
เออโอเคครับ เพลงนี้นะครับผมมีชื่อว่าทุ้มอยู่ในใจนะครับ